สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้วนี้เริ่มต้นที่กรุงเทพมหานคร ที่เห็นอยู่นี้เป็นทางม้าลายสามมิติภายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขณะนี้เป็นที่ถกเถียงกันว่าเหมาะหรือไม่เหมาะกับเมืองไทย มีทั้งผู้เห็นด้วยและผู้คัดค้าน เป็นผลงานของคุณอัครพลธนวัฒนาเจริญ นิสิตชั้นปีที่สองคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นหนึ่งในผลงานประกวดทำทั้งหมดเจ็ดจุดในจุฬา คนที่ชอบบอกว่าเป็นผลงานสร้างสรรค์ทำให้คนขับรถเห็นทางม้าลายลอยขึ้นมาจากพื้นถนน เห็นแล้วก็จะชะลอความเร็วทำให้คนข้ามถนนปลอดภัย บางคนมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับ
ให้ไวเลยลูก
แต่คนที่คัดค้านบอกว่าคนขับรถเห็นภาพนูนออกมาอาจทำให้ตกใจเหยียบเบรกอย่างแรง คนข้ามถนนเห็นภาพก็ไม่คุ้นเคย อาจไม่กล้าข้าม สีชมพูซึ่งเป็นสีจุฬาก็ไม่ใช่สีทางม้าลายที่คนคุ้นเคย อย่างไรก็ตามคุณอัครพลในฐานะผู้ออกแบบบอกว่ายินดีรับฟังทุกความเห็นเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข ฟังเสียงคนออกแบบและคนใช้รถใช้ถนนครับ
ผมยังไม่เคยเห็นใครเขาทำทางโค้งกันก็เลยลองออกแบบทางม้าลายที่เป็นทางโค้งดูครับถ้าเป็นรถนะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยก็จะชะลอครับแต่ว่าไม่มีเบียดเอียดอาร์ครับเพราะจริงๆแล้วก็เห็นตั้งแต่ไกลแล้วที่จะมีปัญหาน่าจะเป็นคนข้ามครับที่ไม่ค่อยกล้าเหยียบลงไปอาจจะแบบกลัวเลอะทุกคนอาจจะกังวลว่ามันอาจจะมีอุบัติเหตุเพิ่มหรือเปล่ายอมรับทุกความคิดเห็นครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นสิ่งใหม่นะครับก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีความเห็นต่างอาจจะต้องค่อยๆปรับมากกว่านี้ครับอันนี้แบบอาจจะแบบตกใจไปเลยลดความแบบว่ายืดของมันนะครับลดความสูงของมันก็อาจจะอาจจะช่วยครับ
ก็รู้สึกว่าก็เป็นทางม้าลายนะแต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เราเฮ้ยเออสะดุดตาชะงักถ้าผมขับรถนะผมก็อาจจะเอ้ยต้องหยุดนะว่าเออมันมีอะไรอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยมันเป็นทางม้าลายนะอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นแค่กราฟิกแบบพื้นฐาน
อืม
ธรรมดา
รู้ไหมว่านี่เป็นทางม้าลาย
ไม่รู้ค่ะมันเป็น street art มากกว่า
เป็นของแปลกของใหม่ ต้องรอให้ถกให้ครบก่อนครับ นอกลู่ต่อมาไปศรีสะเกษหนุ่มน้อยนายนี้อายุสิบเอ็ดปี ขับรถไถนาจะไปไหน ตอบว่าไปโรงเรียน เอาการบ้านไปส่งคุณครู หนุ่มน้อยคนนี้ชื่อเด็กชายวรภพทองพันช่าง เป็นนักเรียนชั้นป ห้า ของโรงเรียนบ้านห้องขาดหนองตะเคียน อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษพ่อของวรภพมีอาชีพรับจ้างขับรถแทรกเตอร์ไถนาและอัดฟางก้อน วรภพเห็นแล้วชอบ ขอให้พ่อสอนขับรถไถนามาตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง พอมีความชำนาญ ก็ขอพ่อช่วยทำงาน ไถไร่ไถนาได้อย่างแคล่วคล่อง ในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาด วรภพเรียนอยู่ที่บ้าน แล้วนำการบ้านไปส่งคุณครูทุกวัน วันไหนมีงานไถนา ก็เอาการบ้านไปนั่งทำที่คันนา พอทำเสร็จก็ขับรถไถนำการบ้านไปส่งคุณครูที่โรงเรียน แล้วก็รับการบ้านชุดใหม่จากคุณครู กลับมาทำงานต่อที่บ้าน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและคุณครูประจำชั้นชื่นชมวรภพว่าเป็นเด็กดี ไม่เคยขาดส่งการบ้านแม้แต่วิชาเดียว ถามผู้อำนวยการว่าการที่วรภพส่งการบ้านให้คุณครูโดยไม่ลงมาจากรถถือเป็นการเสียมารยาทหรือไม่ผอ.ตอบว่าไม่เลยเพราะการทำแบบนี้ถือเป็นการ social distancing รักษาระยะห่างป้องกันและระมัดระวังการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ทางหนึ่ง
แล้วปกติคุณพ่อทำงานอะไรครับ
ไถนารับจ้าง อัดฟางรับจ้างครับ
ก็เลยขับรถเป็นใช่ไหม
ครับ
เห็นนักเรียนขี่รถมาส่งการบ้านนะครับรู้สึกว่าประทับใจและดีใจมันเป็นวิธีการหนึ่งที่ป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับเขามีความกตัญญูมีความเสียสละถึงแม้ว่าโควิดจะเยอะแต่เขาก็ยังต่อสู้กับโรคร้ายต่างๆด้วยเอางานมาส่งให้คุณครูประจำทุกวัน
อายุแค่สิบเอ็ดปีความคิดเกินเด็กจริงๆน้องรู้ต่อมาไปร้อยเอ็ด ในโอกาสวันครบรอบห้าสิบสามปีโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด จัดกิจกรรมเพื่อแสดงถึงพลังอาสาพัฒนาชุมชนสร้างความสามัคคีในหมู่คณะเกื้อกูลกันในสังคม มีการมอบเกียรติบัตรให้ผู้ที่มีผลงานดีในรอบปี สี่สิบ คน โดยมีคุณภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้ให้โอวาทและแนวทางการขับเคลื่อนพัฒนาชุมชน หลังจากนั้นมีการจัดกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัวทุกจุดที่เป็นพื้นที่ว่างภายในบริเวณศาลากลางจังหวัด และเนื่องจากภายในศาลากลางจังหวัดมีสุนัขอยู่เยอะมาก เจ้าหน้าที่ของพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด จึงป้องกันสุนัขเหยียบย่ำแปลงผักด้วยการติดป้ายแบบนี้ครับ ถามเจ้าหน้าที่ว่าจะได้ผลหรือได้รับคำตอบว่าก็ต้องลองและติดตามผล
ภาคกลางเราสุนัขเยอะเหรอครับ
เยอะครับ
อ๋อแล้วเราจะป้ายอย่างนี้มันเข้าไหมนี่
เราก็ต้อง
ลองดูก่อนใช่ไหม
ลองดูก่อนห้ามห้ามห้ามดูก่อน
เออ อ๋อ
นะครับ
ได้ผลยังไงส่งข่าวด้วยนะครับ นอกลู่สุดท้ายไปชลบุรี มาที่ร้านทองชินเยาวราชอยู่ในห้างโรบินสันตำบลดอนหัวร่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี วันนี้ตำรวจมาที่ร้านเยอะมากเพราะอะไร ตอบว่าเพราะร้านทองเปิดตัวสร้อยคอทองคำออกมาขายในช่วงเทศกาลตรุษจีน สร้อยคอทองคำเป็นรูปมังกรสองหัวหนักหนึ่งร้อยบาทชั่งกิโลแล้วได้น้ำหนักหนึ่งกิโลครึ่ง
ตะขออย่างนี้
สร้อยเส้นนี้ครับ ราคา สองล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเส้นใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ
อันนี้เฉพาะ ตะขออย่าง
แค่ตะขอเกี่ยวตรงนี้ครับ น้ำหนักทองปาเข้าไปห้าบาทแล้ว พิจารณาจากลวดลายทองทั้งเส้น ต้องยอมรับว่าทำสวยมาก ค่าแรงของช่างคิดตามน้ำหนักทอง ทองหนักหนึ่งบาทค่าแรง หนึ่งพัน บาทเส้นนี้ทองหนักหนึ่งร้อยบาทค่าแรง หนึ่งแสน บาท คุณชื่นชีวาหอมสินเจ้าของร้านบอกว่าเส้นนี้ทำโชว์แต่ใครจะซื้อก็ยินดีขาย หรือถ้าหากต้องการน้ำหนักทองมากกว่านี้ก็สามารถสั่งทำได้
บาทจริงๆจุดประสงค์ที่ทำขึ้นมานะคะ ปกติก็มีอยู่ทั่วไปอยู่แล้ว สิบ บาท ยี่สิบ บาท ทีนี้ก็อยากรู้ว่า หนึ่งร้อย บาทเนี่ยจะใหญ่และสวยขนาดไหน เราก็เลยสั่งทำขึ้นมาค่ะ คือใหญ่และสวยมากนะคะ สามารถสวมคอใส่แบบนี้ได้เลยค่ะด้วยคอทองน้ำหนัก หนึ่งร้อย บาทเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่ากรัม ประมาณ สองล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ผู้ต้องหาไง
เช็คไงเช็ค
อันนี้เฉพาะ ตะขออย่าง
ถ้าสวมเป็นประจำ ต้องระวังโรคคอกระดูกเสื่อมนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่